สวัสดีครับ พบกับรายการรีวิวแบบกากๆกับ Icecyvictory อีกตามเช่นเคยนะครับ ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วหรอกคุณเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าคือเห็นก็อยากอุดหนุนงานไทยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไปเดินเซเว่นไปเจอไข่ ไข่ ในราคา เก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ หกสิบเก้า บาทในเซเว่นอีเลฟเว่นนะ
Come on.
นี่ ไข่ ไข่มันเขียนว่าอะไรอ่ะ ยี่ห้อโรส โรส นี่ ยี่ห้อ ยี่ห้อโรสทอยไทยแลนด์ สินค้าเป็นประเภทของเด็ก มันก็ต้องของเด็กอยู่แล้วแหละ นำเข้า อ๋อ มันนำเข้าอยู่โดย Unity International Trading จำกัดนะ โอเค เนี่ยครับ มันก็เขียนว่า Creator Creator อ่า Rose Mini Block มันเป็นเหมือนพวกแบบของเล่นน่ะ มีรถไฟไทย มีรถสองแถว รถตุ๊กตุ๊ก รถตู้ อะไรอย่างเงี้ย อีกอันนึงผมไม่ได้ซื้อมา มันจะมีเป็นเหมือนแบบ เป็นรถนี่ไง รถอีแตนอะ รถ รถชาวนาอะไรอย่างเงี้ย มีด้วยนะ มันเป็นลำดับที่ อันนี้มันคือเลขสาม ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ เดิร์ด เดิร์ด สาม เดิร์ดสาม คืออะไรวะ แปลว่าอะไรวะ อืม มีหมายเลขหนึ่งถึงสอง สาม สี่ ก็คือหนึ่งกับสองมันไม่ใช่เหมือนเป็นรถสปอร์ตอะ มันก็คือสุ่มรถสปอร์ตเลยสักอย่าง มันไม่ใช่งานไทย แต่สามกับสี่เนี่ยงานไทย แต่ว่าไอ้สี่มันไม่ลดราคาเว้ย มันก็ราคาเต็มเก้าเก้า แต่นี้มันลดราคาแล้วมีติ๊กเกอร์มาแปะเขียนว่าหกเก้านะครับ นี่ เดี๋ยวลองมาแกะกันว่ามันจะได้อะไรนะ มันเหมือนคล้ายๆกล่องสุ่ม แต่นี้มันเป็นไข่สุ่ม ไข่สุ่ม ไข่สุ่มครั้งแรกของผมเลยมั้งเนี่ย เออ ผมไม่เคยรีวิวไข่สุ่มเลยนะ มา เดี๋ยวเราแกะกันเลย แรกเลยนะครับ มา เออ แกะตรงไหนเอ่ย เขาแกะกันตรงไหน ดูสิ มันเป็นเหมือนยังไงผมก็ยังไม่รู้เลยนะ อันเนี้ย <laughs> ใช้ฟันแม่งเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อน อืมแกะยากพอสมควร อ่า ได้แล้ว นี่ครับ แกะไปเลย นี่เราก็ได้ไข่มาข้างในจะเป็นสติกเกอร์ไอ้หกเก้าเป็นสีน้ำเงินดำนะ เอ๊ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าข้างใน อ๋อ เป็นตัวต่อ โคตรเกลียดเลยไอ้พวกเลโก้ มันเป็นตัวต่อเลโก้ครับ ต่อเหนื่อยแน่ๆบอกเลยอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่รถสองแถวเว้ย ผมได้รถสองแถวครับ โหต่อเหนื่อยอ่ะบอกเลย ต่อเหนื่อยอ่ะ เนี่ย เฮ้ย ต้องต่อไงเนี่ย สรรหากูจริงเลยกูเนี่ย โอเค เป็นรถสองแถวนะครับ เป็นลายรถสองแถวตามอันนี้ รถสองแถวเนี่ย เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะ อ่ะมองเห็นนะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยดีกว่า โห น่าจะนานพอสมควรครับ มันมีให้ต่อ นี่ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งถึงยี่สิบสาม อ่ะ เดี๋ยวผมไปต่อให้ก่อนดีกว่า มา มาต่อ เดี๋ยวผม แกะก่อนเลยครับ เอ่อ ไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยครับเนี่ย แป๊บนึงนะ อย่างแรกเราก็ต้องหาฐานก่อนนะ หาฐาน งั้นเดี๋ยวผมไปต่อแล้วผมเอามาให้ดูแล้วกัน ใช้เวลา การต่อ อ่า ตอนแรกต่อตอนตีสาม สองนาที ตอนนี้ ตีสาม สี่สิบห้านาที อ่ะใช้เวลาต่อสี่สิบนาที สี่สิบนาทีในการต่อ โอ้โห เกือบชั่วโมงแน่ แค่ไม่กี่ชิ้น อันนี้คือชิ้นที่เขาเผื่อมาให้นะครับ มันเกินนะ นี่ครับ รถสองแถว เปิดประตูได้ด้วย เออ โคตรเฟี้ยวบอกเลย นี่ ว่ะ เดี๋ยวเราไปกลับกล้องกันดูนะครับ นี่ครับ รถสองแถวของเรา ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมว่า เดี๋ยวเราเปิดแฟลชดีกว่า นี่ ต่อยากนะครับ ตรงเนี้ยมันต่อค่อนข้างยากเลย ไอ้ราว ไอ้ราวเนี้ย ต่อค่อนข้างยากเลย จะไปเหนื่อยตรงนี้หน่อยเนี่ย แต่ตรงเนี้ยมันผมไม่เข้าใจว่ามันคือตำหนิหรือว่าอะไรนะ คือเสามันทำมาแบบให้มันมัน ปกติมันต้องแบบชิดข้างบน แต่เนี้ยมันไม่ชิดไม่รู้เพราะอะไร นี่ผมก็หาสาเหตุไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอ้ สวยไหมครับ อืม โอเคนะ ผมอยากซื้อมาเล่นอีกว่ะ แต่พรุ่งนี้ไปซื้ออีกไข่ แต่ว่าต้องต่อตอนคืนเนาะ งั้นเดี๋ยวลูกจะวุ่นวาย นี่ประตูเปิดปิดได้นะครับ นี่ประตูเปิดปิดได้ โอเคครับ สี่สิบนาทีแห่งการต่อ สวยงาม สวยงาม ผมว่าโอเค ผมชอบ ผมว่ามันสนุกดีนะครับ ในการต่ออะไรอย่างนี้นะ ผมว่ามันสนุกดี นี่คือด้านใต้รถนะครับ ใต้รถ <sighs> ก็ สำหรับวันนี้ อี ก็เสียวอ่ะ โอเคก็ เป็นการ ครั้งนั้นตั้งแต่เด็กแล้วผมไม่เคยต่อเลโก้นานมาก ยี่สิบปีได้ครับ นี่ก็กลับมาย้อนวันวานนะ สนุกเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าผมจะ ซื้อมาอีกดีกว่า ไอ้พวกไข่แนวนี้เนาะ วิวนะครับ ตอนนี้ก็มีเสียงนกร้องแล้วนี่ก็อีกห้าทีตีสี่ ผมก็ว่าจะไปนอนแล้วล่ะ นี่ โอเค แล้ว อี พี หน้าอยากให้ผมรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นโมเดลอีกาก็ได้ ถ้าคนอยากให้ผมไปซื้ออะไรในเซเว่นหรือที่ไหน บอกผมได้หรือไม่ก็ส่งลิงก์มานะครับ ให้ผมรีวิวอะไรอยากเห็นอะไรนะครับ ไม่เอาแพงเกินนะ เอาแบบราคากลางๆพอ โอเค แล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ เอ้ยไม่ใช่ดิ ใครดูอยู่ เอ้ยตอนนี้ผมอะในคลิปอะอาจจะราตรีสวัสดิ์แต่ ผมอะ ก็ต้องอรุณสวัสดิ์แล้ว จะช้าละ แต่ผมก็จะไปราตรีสวัสดิ์ เฮ้ย นี่กูพูดอะไรของกูเนี่ย ไม่ติดปะเนี่ย เออ เฮ้ เจอกันครับ สวัสดีครับ แม่งรั่ว นอนน้อยอะ เลยเริ่มรั่ว